สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
จะสองพันทำเป้าแล้วนะ
อ่ะ ค่ะ
จะชนะไหมครับออเดอร์นี้
บินไปแล้วค่ะ
<laughs> บินไปแล้วค่ะนะครับผม
ชนะทุกไม้
อ่ะยากไหมแม่ แม่ว่ายากไหมที่มองอยู่
ไม่ยากค่ะ
เออพี่น้ำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีมันอาจจะแพ้ก็ได้นะ
ต้องตามเป้าค่ะ
ไม่ไม่เกิดขึ้น
นี่
ขอแค่ทำตาม
ไปอย่างเดียว
ไปไหน
ไปเอาเงินแล้ว
ไปเอาเงินแล้ว โอ้โห นะครับผม
ค่ะ
เรามา จะมาลุ้นกันไปไปอีกนะฮะไปไปโอ้โห นะฮะถ้าได้ครั้งนี้นะผมจะได้ตังค์นะครับ หกร้อยสิบบาทนะครับผมสิบวิ
ตรงนี้นะเอออยู่เฉยๆ
สิบวิ
ลง
ตรงนี้
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เฉยๆอยู่เฉยๆนะ
ห้าวิสี่
นิ่ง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 เอ้ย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 
สาม สองหนึ่ง
ลง
โอเค
ลง โชคดีอยู่นะพ้นเนาะ
เป็นไงครับพี่น้ำใจ
เปลี่ยนเงินก่อนเปลี่ยนเงินไปร้อยหนึ่งก่อน
ใจหายไหมครับ
ใจหาย
โอเค โอ้ย
ก่อนเปลี่ยนก่อน
ได้ได้ทุกคู่เลยพี่น้ำ
โอ้ย